ขอชิม เจ็ดแปดคำครับเรามาอยู่กันที่ครัวลานปังครับ ถามนี่ไม่ตอบไม่ได้ทันทีเรื่องราคาแปลว่าให้ให้ให้เมียคุมเงิน
ใช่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  อ่าฮะใช่ใช่
ใช่ด้วย สวัสดีครับพี่กัมพูครับ
สวัสดีครับ กำเนิดมาจากต้นต้นทางภาคใต้ก็จะเรียกต้นปัง มันก็คือหูกวาง
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
อ๋อแล้วก็
อ่า
ร้านพี่เนี่ยอยู่ใต้
ใต้มันเป็นลานเป็นลานก็เลยใช้ชื่อว่าลานปังแล้วก็ใส่สมุยลงไปเพราะเราเป็นคนสมุย
อ๋อ อ๋อต้องมีคำว่าสมุยนะไม่มีไม่ยอมนะ
ครัว ไม่ได้ครัวลานปังสมุย
เรียกว่า ดี เอ็น เอ ความรักบ้านเกิดของคนสมุยนี่เข้มข้นเลยครับ ร้านนี้ครับอยู่ใกล้กับสนามบินมากๆครับ ลงเครื่องมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่มีเมนูเป็นกระดาษให้ดูด้วยครับ ใครอยากจะรู้ว่ามีอะไรอร่อยครับ ต้องเข้าไปดูใน Facebook ของร้านครับ เปิดตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงๆครับ ไปจนถึงค่ำเลยครับ
เอาอย่างแรกเลยดีกว่า
อย่างแรกเลยพี่ว่ามาครับ
อันนี้ วายคั่วครับ
ไวน์อะครับ
วายก็คือปลาหมึกสาย
นิดนึงไหมครับพี่
อ่า
ใช่ครับอ๋อปลาหมึกตัวนี้
ใช่ฮะคั่วคั่วกะทิไป
คือพอได้ยินไวน์คั่วไวน์คั่วคิดว่าแบบเป็นไวน์แบบ แบบฝรั่งเครื่องดื่มไม่ใช่นะคนละไวน์กันนะขอชิมเลยดีกว่า
อ่าไม่ใช่ฮะ คือ มันมันจะมีเฉพาะอ่าสมุยพังงาน อ่าดอนสักประมาณนี้
วิธีการทำแบบนี้เป็นแถวนี้เลย
ใช่ฮะ
แถวดอนสักก็คือฝั่งสุราษฎร์สมุยพังงานแถวนี้
ใช่ฮะ
ภาคใต้ในโซนอื่นอาจจะไม่มี
อาจจะไปเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่เหมือนอ๋อ
มีกะทิ
นะฮะ
มีพริกมีพริกแล้วก็พริกเผ็ดหน่อยหนึ่ง
อืม ผัดเผ็ดปลากระเบน
ใช่ฮะ
ปลานี่เอามาจากไหนพี่
อ่าชาวประมงครับ
แถวนี้เลย
พื้นถิ่นเลยครับใช่ใช่
พื้นถิ่นเลย
ใช่เราจะสั่งเอาไว้ประจำปลาบางชนิดไม่ได้มีขายทุกวันถ้าปลากระเบนมีเราเราก็มีปลาอื่นมา
มาก็พูดคุยกัน
ใช่ฮะ
เอ๊ะร้านก็ไม่ใหญ่
ประมาณห้าโต๊ะ
โอ้โหวันนี้แบบ
โต๊ะห้าโต๊ะ
ร้านแบบ บ้านบ้านบ้านพี่เลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นบ้านเป็นบ้าน
อืมหืม
ทางภรรยาแล้วก็มีเด็กช่วยให้คนเดียว
อ๋อเลยไม่ต้องมีเมนูแล้วก็อันนี้คืออาหารที่บ้านพี่ก็คือตำรับนี่มาจากทางแบบบรรพบุรุษเลย
ครับใช่ฮะ
คนสมุยกินยังไงพี่ก็เอามาขายลูกค้า
ใช่อ่ะใช่
มาร้านแนวนี้ครับไม่ต้องไปคาดหวังบรรยากาศหรูหราหมาเห่าครับไม่มีครับเหมือนกับไปบ้านของพี่แกนี่แหละครับตอนแรกก็อาจจะไม่ค่อยสนิทกันครับตอนหลังๆนี่ขอไปนั่งดูทีวีด้วยอย่างได้เลยครับ
เดิมผมเปิดร้านอาหารเหมือนกันเป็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 นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งสไตล์ปลาเผาอีสาน
ครับ อ๋อ
พอดีก็วันนั้นเจอช่วงโควิดพอดีเลยก็
ครับผม
เราก็หยุดร้านตรงเมื่อก่อนไปเช่าเขา
ครับ
อ่าทีนี้เราก็ภาระต้นทุนมันเยอะ
อืม
ก็มีมาพักอยู่ที่บ้านก็แล้วก็พักพวกก็มานั่งกิน
อืมเพื่อนฝูงมา
มานั่งสังสรรค์สังสรรค์ทุกวัน
สังสรรค์
เฮฮา
สังสรรค์แบบกึ่มๆ
ใช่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 แล้วก็ทำแล้วก็แฟนก็ทำเป็นคนทำกับข้าว
อ่า
ให้กินทุกวัน
อ๋อ นะฮะ
ทีนี้ก็ พวกก็เชียร์เฮ้ย
พรรคพวกชอบ
เปิดร้านอาหารดีกว่า
แต่ว่าพี่รับไม่เยอะแล้วถ้าลูกค้ามากันหลายคนมากันหลายโต๊ะมากันหลายบ้าน
เออถ้าเป็นไปได้ก็รบกวนโทรจองก่อนดีกว่า
อืม
ใช่ ยำหอยเม่นอุนิอุนิ
อุนิอ่ะ
อ่าใช่อุนิอุนิ
อุนิสำเนียงใต้
อุนิอุนิ
อุนิ อุนินี่
อุนิ <laughs> จากทะเลบ้านเรา
ความสดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยวัตถุดิบร้านพี่เนี่ย
สด สดแน่นอน
รับประกันเลย
ไม่สดไม่เสิร์ฟไม่ขาย
ไม่สดไม่เสิร์ฟไม่ขายนะ
ใช่ฮะ
เสียชื่อไม่ได้นะอืมเพราะว่ามันมีคำว่าสมุยเดิมพันนะอืม
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ฮะใช่ เพราะว่าคำว่าสมุยมันค้ำอยู่
อืม เข้าท่า
นี่ไหมฮะ
อืมดีทุกอย่างอะ
อันนี้กุ้งผัดกะปิสตอ
กุ้งผัดกะปิสตอนะครับ
ครับใช่ฮะ
ภาคใต้ต้องสตอและกะปิ
ใช่ใช่
เท่านั้น นะฮะ คือตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ย ถ่ายทำหรือว่าได้กลิ่นตอนที่แม่ครัวเขาปรุงกันตรงนี้เลยอ่ะ คือแค่กลิ่นโชยมาก็ ยั้งใจไว้ไม่อยู่แล้วอ่ะ ระหว่างที่รออาหารเนี่ย ก็แบบโอ้โหอยากรับประทานเต็มที่แล้ว
ใช่ฮะ
นะ
อันนี้คือผักสด
ผักสด
ผักสดน้ำพริกแห้งนี่อันอันนี้จะมีให้
ชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้
มีให้ทุกโต๊ะแถมฟรีทุกโต๊ะ
ให้เลยเหรอฮะ
ฟรีทุกโต๊ะครับ
ฟรีทุกโต๊ะแต่ชุดใหญ่มากเลยนะ
ใช่ เติมได้ด้วยอันนี้มะตูมเก็บจากข้างบ้านมาเลย
ผมเก็บอันนี้เลย
ใช่ใช่
ออร์แกนิกแน่นอนไม่มีสาร
ใช่ ไม่มีก็เป็นน้ำพริกกะปินี่แหละแต่ว่ามันคือไม่ใส่มะนาว
อ๋อ น้ำพริกกะปินี่แหละแต่ไม่ใส่มะนาว
อ่า เขาเรียกน้ำที่นี่ก็น้ำพริกแห้งถ้าจะกินแบบนั้นก็ใส่มะนาวลงไปบีบมะนาวก็
คนสมุยเนี่ยตามครัวเรือนทั่วๆไปเขาก็กินกันแบบประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ๋อ
ก็ผักก็พื้นบ้านเจอผักอะไรมาก็ซื้อมาเก็บมาดูผักพื้นบ้านก็มา
อืม
ทำจัดสรรเมนูไป
รสชาติต้องบอกว่า ถ้าคนภาคกลางมานี้มันจะจัดจ้านกว่าเยอะเลยนะ
จัดครับจัด
เนาะ
จนบางครั้งก็บอกว่า ให้รสเผ็ดไหมเพราะว่าแม่ครัวเขาจะ
อืม
เขาจะมีของเขาอยู่ใช่ไหมเวลาเขาปรุงก็ต้อง
อ่าฮะ ตามนี้แต่ว่าถ้าลูกค้าบอกเอ้ยไม่ไหวจริงๆ
ตาม อ่าเออ อ่ารส
บอกได้
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งได้
ลดหน่อยลดหน่อยขอกุ้งสตอสักคำ นี่ฮะอืม ซีดเลยฮะ ปากแดง
ภาคอยู่นี่น้ำลายสอเลยครับกะปิกับสตอนี่ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่คนใต้นี่ภาคภูมิใจจริงๆครับแล้วก็ร้านครัวลานปังนี่ทำออกมาได้อย่างไม่มีที่ติเลย
ต้มยำปลาเก๋าไปกะเพรา
ปลาเก๋าแล้วยังต้องใส่กะเพราลงมาอีกนะแล้วใส่พริกแห้งด้วย
ใช่ฮะ ใช่
ซีดเลย
ไปกะเพราจากเกาะแตนด้วย import
import เข้ามาฮะเกาะแตนนี่ห่างออกไป
ใช่ฮะ จากสมุย ประมาณสิบห้านาที
อ๋อคือเกาะบริวารของสมุย
ใช่เป็นเกาะเป็นเกาะบริวาร
แล้วทำไมเกาะใบกะเพราบนเกาะสมุยไม่ได้เหรอ
ก็ได้อยู่แต่ว่าบางบางคือถ้าในในตลาดมันจะมันรสชาติมันจะไม่ได้
อ๋อที่ต้องไป
ใช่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 มันจะมีใบเล็กๆแล้วก็มันจะหอม
import จากเกาะแตมา อ๋อ ปลาเก๋าก็เป็นปลาเก๋าแบบ
ใช่ฮะ
สดๆเลยนะ
ใช่
เช้าเช้าชาวประมงแจ้งมา
แจ้งมาว่ามัน
มีของ
มีวันนี้มีอะไรโอเค
ก็ถึงโต๊ะเลย
ใช่ถึงร้านเรียบร้อย
โอ้โหขอชิมครับ เดี๋ยวกัน
มันจะออกรสชาติจะ
อืม
ร้อนร้อนใบกะเพราหอมหอมหอมใบกะเพรา
เนื้อสดมากเลย อืมได้กลิ่นกะเพราเลยชัดเจนเมื่อกี้กินเผ็ดแล้วผมนึกว่าพี่ได้ผมเบรกด้วยหวานพี่ให้ผมเผ็ดต่อนี่คือสไตล์คนใต้
ครับใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหม เผ็ดแล้วต้องแก้เผ็ดต้องซ้ำด้วยเผ็ด
สับด้วยเป็ด
นอกจากกระเพราที่ทางพี่กัมพูก็ชื่นชอบแล้วครับก็สาวน้อยคนนี้ครับชื่อว่าพี่สาวครับชื่อสาวเลยฮะ ถือว่าเป็นสาวงามที่ import มาจากเกาะแตน มาเป็นศรีภรรยาของพี่เขาครับแหมเป็นความภาคภูมิใจแบบหอมหวาน
สาวคุณแฟนให้ข้อมูลมาบอกว่าที่เกาะแตนนี่ไม่ใช่มีดีแค่กะเพราคือมีผู้หญิงสวยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ตอบแบบไม่ตอบแบบไม่คิดเลย
<laughs>
ฮะได้ข้อมูลมาบอกเกาะแตนมีกันอยู่ตามทะเบียนบ้านมีกันอยู่ไม่กี่คนมีมีมีคนกัน
ใช่ใช่ไม่กี่คนไม่กี่คน
มีคนกันมากน้อยแค่ไหน
ก็ประมาณตอนนี้ก็ในทะเบียนบ้านก็ร้อยกว่าคน
ร้อย
แต่ใช่
เกาะแตนทะเบียนบ้านร้อยกว่าคน
ใช่แต่ก็ตอนนี้ประชากรก็ไม่ไม่ถึงร้อย
ใช่ฮะ
เนาะแต่พี่เขาอุตส่าห์ไปได้แฟนร้อยกว่าคนนั้นน่ะผู้ชายครึ่งหนึ่งผู้หญิงครึ่งหนึ่ง
<laughs>
ยังอุตส่าห์ไปได้แฟนเป็นคนเกาะแตนมาจนได้หายากพี่
ก็อย่าให้คนเข้ามาก็มุ้ยเยอะๆค่ะ จะได้เศรษฐกิจจะดีๆก็ฟ้าร้าน <laughs> ครัวลานปังเลยค่ะ อาหารรสชาติสมุยไทยแท้ค่ะ วัตถุดิบก็คือเอาจากในกอมุยค่ะรสจะจัดนิดนึงช่วงโควิดก็คือซบเซาไปเยอะ ก็ช่วงนี้ก็คืออย่าให้คนเข้ามาเที่ยวในเกาะมุยเยอะๆค่ะ แท็กซี่ร้านอาหารแล้วก็
โรงโรงแรมอะไรโรงแรมอะไรมันจะได้
พวกโรงแรมได้จะได้ดีขึ้นค่ะ แค่จะได้ เยอะๆขึ้น เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นค่ะ
เมนูสุดท้ายของหวานแล้วทีนี้ปลาหมึกผัดหวาน
อันนั้นก้านอะไรฮะก้านอะไรพวกนี้นั่นก้านนี่อะไร
อัน อ่าอันนี้ตะไคร้
อ๋อตะไคร้ใส่ตะไคร้ด้วยครับขอบคุณครับปลาหมึกผัดหวานนะครับ
ใส่ตะไคร้ ใช่ฮะ
สำหรับภาคใต้สมุยแท้ๆ
ใช่ครับ ใช่
มันมีแง่งข้างในด้วย
เอ่อมันจะเป็นตัวดึงต้องดึงออกนะ
ไม่ออก
ดึงออกต้อง อืมจับดึง
พี่เขารูดเลย
รูดเลยรูดเลยอืม
อืม อืม
บาง
นี่นะ
บางตัวมันจะมีไข่ด้วยในท้อง
อ๋อกินได้เลยนะ
ครับ
อืม
หนึบๆนะ
สัมผัสได้ถึงความหอม
ก็ออกเรือนกลางคืนวันเช้ามาก็เอามาส่ง
ด้วยวัตถุดิบเนี่ยกินขาดแล้วก็วิธีการปรุงสำคัญแม่ครัวคนสมุย
ใช่ฮะ
จะอย่างชามนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้อันนี้ จำไม่ไม่ได้ว่าร้อยห้าสิบหรือเปล่าหรือว่า
อ๋อห้าสิบ
ไม่ประมาณนี้ร้อยห้าสิบ
นี่ถามนี่ไม่ตอบไม่ได้ทันทีเรื่องราคาแปลว่าให้ให้ให้เมียคุมเงิน
ใช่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  อ่าฮะใช่ใช่
ใช่ด้วย <laughs> นะสตอนี่ประมาณนี้เท่าไหร่ประมาณประมาณ
<laughs> ก็อยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยยี่สิบร้อยสิบประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อาจจะถูกกว่าภัตตาคารแบบ
ครับครับ
ริมหาดหรูๆหน่อยเพราะว่าเราราคาคน
ใช่ฮะ
local
ใช่
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็
น้องถิ่นปักพวก
ฝรั่งมาไหมฝรั่ง
ก็มีมาบ้าง
มีมามีฝรั่งหลุดเข้ามาเหมือนกันนะ
มีมีมีฮะ
แปลว่าถ้าเกิดคนไทยจากภาคอื่นมาเนี่ยพี่จะยิ่งยินดีเลยเนาะ
ใช่ยินดีครับยินดีมากยินดี
เพราะมันได้แบบ
ใช่ใช่อยาก
โฆษณาบ้านพี่อ่ะ
อยากให้ได้สัมผัสรสชาติอาหารปักษ์ใต้แท้ๆปักษ์ใต้อาหารสมุยแท้ๆใช่
อืม มาพูดคุยได้ ถ้าฝนตกก็ย้ายโต๊ะเข้าข้างใน
ข้าง ข้างในบ้านเลย
ทุกอย่างสบายๆ
ครับแบบเหมือนนั่งกินข้าวที่บ้าน
ตามวัตถุดิบที่มีในแต่ละวัน
ใช่ครับ
ไม่มีเมนู
ไม่มีเมนู
โอ้โหแต่ว่าได้ความอร่อยเหมือนกันนะเปิดปิดอะไรยังไงเวลาไหนครับ
เปิด เที่ยงวันถึงห้าทุ่มก็เปิดทุกวันถ้าไม่มีธุระเลยก็เปิดเปิด
โอ้เปิดห้าทุ่มช่วงสองสามทุ่มนี่เวลากำลังเพลินเลยนะ
ถึงถึง กำลังเพลินเลย
กำลังเพลินเพลินต่อได้เลยฮะเพลินได้ถึงห้าทุ่ม
ได้
เพลินกับเจ้าของร้านก็ได้
ได้ได้ครับ
เจ้าของร้านจะมาเพลินด้วย
ใช่ก็ทุกคืนอยู่แล้ว
อ่ะทุกคืนเลยฮะ
ทุกคืนทุกคืน
เดี๋ยวขออนุญาตปิดรายการก่อนแล้วก็ กินต่อขอชิมเจ็ดแปดคำเทปหน้านะครับเราจะไปที่ไหนนะฮะก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วขออนุญาตกินต่อครับผมสวัสดีครับ